สวัสดีทุกคนนะครับ กลับมาแล้วสำหรับคลิปออมหุ้นอัปเดตหุ้นไทย EP ที่ 37 แล้วเป็นช่วงระยะเวลาปลายปีของปีที่ 3 เนาะก็จะเริ่มปีหน้าแล้วปีที่ 4สำหรับการออมหุ้นของผม ก็หวังว่าทุกคนจะยังติดตามไปเรื่อยๆ ที่ลงทุนในหุ้นสายปันผล ปีนี้ผมว่าก็เจอหลายเรื่องอยู่ไม่ว่าจะเป็นแผ่นดินไหวน้ำท่วม สงครามต่างๆ ค่อนข้างเหนื่อยแล้วกันสำหรับปีนี้แล้วก็ปีนี้เราเปลี่ยนนายกไปหลายคนมากๆ หวังว่าปีถัดๆไปอยู่ให้ครบ แล้วก็ทำนโยบายต่างๆ ฟื้นฟูประเทศให้มันกลับมาดีขึ้น มันก็จะส่งผลต่อตลาดหุ้นไทยเองด้วยอ๋อแล้วก็สำหรับใครที่ติดตามการลงทุนพอร์ตหุ้นเมกาผมก็จะเห็นว่าเฮ้ยทำไมเดือนธันวาคมไม่ได้มีการอัปเดตพอร์ตหุ้นหรือว่าอัพคลิปวิดีโอลงในช่อง ก็เดี๋ยวรอไปสรุปทำคลิปแยกอีกทีหนึ่งทีเดียวสำหรับภาพรวมการลงทุนทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นหุ้นไทยหุ้นต่างประเทศในปีที่ 2025 ที่ผ่านมาว่าเฮ้ยมีอะไรเกิดขึ้นบ้างในปี 2026 อ่ะอยากจะทำอะไรหรือว่าเพิ่มสัดส่วนการลงทุน หรือไปลงทุนในกองทุนหรือว่าหุ้นอินเดียหุ้นเวียดนามอะไรทุกคนรอติดตามกันอีกทีนึงรวมถึงการปรับพอร์ตของผมคิดว่าปีนี้ในช่วงของปลายปีทั้งหุ้นไทยและหุ้นต่างประเทศอ่ะปรับพอร์ตไปค่อนข้างเยอะพอสมควรผมขายไปหลายตัวพยายามจะถือให้มันแค่แบบ 4-5 ตัวให้เราเข้าดูทุกตัวได้แบบครบถ้วนนะทุกคนคือไม่อยากมีเข้ามาในพอร์ตแล้วงงว่าแบบเฮ้ยธุรกิจมันทำอะไรเนาะประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวมาเริ่มอัปเดตพอร์ตหุ้นไทยกันเลยย้อนกลับไปคลิปที่แล้วผมได้มีการพูดว่าปี 2569 จะมีการขายหุ้นสำหรับพอร์ตหุ้นไทยซึ่งจริงๆมันก็ยังไม่ถึงปี 2569 มีแอบขายไปละขายตัวปตท.หรือว่าหุ้น PTT ไปในพอร์ตตอนนั้นมี 185 หุ้นขายไปทั้งหมด 2 ราคา 31 บาท 75 สตางค์กับ 31 บาท 50 สตางค์ขาดทุนทั้งหมด 336 บาทกับอีก 15 สตางค์ซึ่ง total รวมปันผล 3 ปีที่ลงทุนหุ้นปตท.มาอยู่ที่ประมาณ 600 กว่าบาทถือว่าเป็นการขาดทุนคือขาดทุนนะขาดทุนอยู่แล้วแต่ว่าถ้านำมาหักลบกับตัวปันผลสะสมของปตท.ที่ได้มาก็ถือว่ายังกำไรอยู่แต่ถามว่าเป็นกำไรแต่ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์มันค่อนข้างน้อยมากๆแล้วไม่ไปไหนเลยถามว่าทำไมถึงขายหุ้นปตท.ไปจริงๆมันก็เหมือนจะช้าไปหน่อยนะสำหรับการลงทุนมาทั้งหมด3ปีแล้วเพิ่งมาตัดสินใจขายหุ้นปตท.ด้วยเหตุผลนี้เหตุผลก็คือในช่วงที่ผ่านมาสำหรับหุ้นปตท.เวลาเขาประกาศงบไตรมาสต่างๆผมเองแทบจะไม่ค่อยได้เปิดเข้าไปอ่านหรือวิเคราะห์งบการเงินหรือรายได้กำไรของเขาส่วนหนึ่งด้วยความที่ธุรกิจมันมีขนาดใหญ่มากๆตัว รายละเอียดของตัวธุรกิจอะอย่างเช่นน้ำมันหรือพวกธุรกิจปิโตรเลียม chemical อะไรเงี้ยเราเองไม่ค่อยรู้หรือไม่ค่อยเข้าใจในส่วนนี้เท่าไหร่เนาะพอมาคิดทบทวนดูตอนที่เราลงทุนอะเราลงทุนเพราะว่ามันเป็นหุ้นขนาดใหญ่ที่มั่นคงแต่เราก็มองถึงแนวโน้มข้างหน้าว่าเฮ้ยปตท.มันจะยังโตได้ไหมคือไม่ได้มองถึงแค่ว่ามันจะยังโตได้ไหมมันจะยังโตแบบ เท่าที่เขาเคยทำได้ในทุกๆปีนะปัจจุบันหรือเปล่ากลัวว่ากำไรของปตท.จะค่อยๆลดลงถึงแม้ว่าตัวธุรกิจเขาจะมีขนาดใหญ่มี Market Cap ที่เป็นเบอร์ต้นๆของประเทศยังมีความกังวลอยู่สำหรับในความคิดผมเนาะขายไปแล้วไปลงทุนในหุ้นตัวอื่นในพอร์ตดีกว่าคือด้วยความที่ผมลงทุนเน้นสายปันผลอยู่แล้วมีหลายตัวที่พอลองคำนวณดูแล้ว การจ่ายปันผลถ้าเทียบกับกำไรถ้าสมมติไม่เติบโตก็ยังมีตัวที่ให้ปันผลเยอะกว่าหุ้นปตท.ขายแล้วก็นำเงินบางส่วนไปลงทุนในหุ้นอื่นๆหลังจากที่ขายหุ้นปตท.ได้เงินกลับมาประมาณ 5-6,000 บาทนำกลับมาซื้อหุ้นตัวแรกที่ซื้อคือ KKP ซื้อในราคา 65 บาท 75 สตางค์ทั้งหมด 27 หุ้น หุ้น LH หรือว่า Land and House ซื้อในราคา 3 บาท 75 สตางค์ทั้งหมด 500 หุ้น แล้วก็อีกตัวหนึ่งคือ TVO ซื้อในราคา 22 บาท 10 สตางค์ทั้งหมด 100 หุ้น เหตุผลที่นำมาซื้อหุ้นเหล่านี้จริงๆหุ้น 3 ตัวผมเคยแบบเจอวิกฤตสำหรับหุ้นนี้ตัวราคาที่เกี่ยวกับตัว Capital Gain เนาะอย่าง KKP เคยร่วงติดลบไปแบบ 25% ก็เคยเกิดขึ้นในพอร์ตมาแล้ว ส่วน Land and House ติดลบ 40-50% ในพอร์ตก็เคยเกิดขึ้นมาแล้ว TVO แม้ว่าแบบบางที ตัวธุรกิจเป็นเหมือนมี cycle เนาะบางครั้งมันติดลบแบบ 20 เกือบ 30% ก็เคยเกิดขึ้นมาแล้วในพอร์ต ถึงแม้ว่าปัจจุบัน KKP ก็จะกลับมาบวกเกือบ 25% หรือว่าตัว TVO เนี่ยที่กลับมาก็ติดลบประมาณ 3-4% คือเป็นธุรกิจที่ผมก็ยังมั่นใจเชื่อว่าพอศึกษาหรือว่าดูงบการเงินในทุกๆไตรมาสมาหรือว่าหุ้นบางตัว 2 ใน 3 ตัวนี้ผมก็เคยเข้าร่วมประชุมผู้ถือหุ้นดูธุรกิจแล้วมันก็ไม่ได้เข้าใจยากหรือไม่ได้ซับซ้อนขนาดนั้นแล้วการที่เราถือในตัวธุรกิจที่เราเข้าใจมันก็สบายใจเลือกที่จะซื้อหุ้นเหล่านี้เพิ่มถัดมาอัปเดตดัชนีเซ็ตในวันที่ผมเข้าไปซื้อหุ้นรอบนี้ 25 ธันวาคม 2568 ก็คือวันคริสต์มาสนั่นเอง คริสต์มาสแดงไงเนี่ยตลาดไทยก็เลยแดง ปัจจุบันดัชนีเซ็ตอยู่ที่ 264 จุด ถ้าเทียบกับเดือนที่แล้วไม่ได้ไปไหนเลยเนาะสำหรับหุ้นไทยต่างจากหุ้นทั่วโลกจริงๆ หุ้นทั่วโลกคือยังมีขึ้นมีลงแล้วหุ้นไทยนี่คือลงแล้วลงต่ออย่างเดียว ส่วนหุ้นที่ซื้อเพิ่มในรอบนี้ตัวแรก TU ซื้อในราคา 12 บาท 80 สตางค์ทั้งหมด 40 หุ้น BDMS ซื้อในราคา 19 บาท 70 สตางค์ทั้งหมด 40 หุ้น Home Pro ซื้อในราคา 6 บาท 55 สตางค์ทั้งหมด 100 หุ้น KKP ซื้อเพิ่มอีก 8 หุ้นในราคา 66 บาท 25 สตางค์ และตัวสุดท้าย TVO ซื้อเพิ่ม 25 หุ้นในราคา 22 บาท 10 สตางค์ รวมมูลค่าที่ซื้อในรอบนี้ 3,041 บาทกับอีก 32 สตางค์ สุดท้ายอัปเดตพอร์ตหุ้นล่าสุด Advance มีทั้งหมด 40 หุ้น ปัจจุบันบวก 25.10% ถือว่าเป็นตัวที่บวกได้ค่อนข้างดี แล้วก็ทำให้พอร์ตเนี่ยเขียวได้ถือว่าเป็นตัวแบกพอร์ตตัวหนึ่งแม้ว่าสัดส่วนจะไม่ได้เยอะ ถัดมา BDMS ซื้อเพิ่มเข้ามาตอนนี้มีทั้งหมด 665 หุ้น ปัจจุบันติดลบ 16.09% ถัดมา Home Pro มีเพิ่มขึ้นมาเป็น 700 หุ้น ปัจจุบันติดลบ 18.52% ถัดมาหุ้น KKP ปัจจุบันมีทั้งหมด 365 หุ้น บวกอยู่ที่ 23.55% ถัดมาหุ้น LH หรือว่า Land and House หลังจากที่ขายหุ้นปตท.ไปก็นำเงินบางส่วนกลับมาซื้อหุ้น Land and House เพิ่มอีก 500 หุ้น ปัจจุบันมีทั้งหมด 2,500 หุ้น ติดลบ 36.15% ตัวถัดมาคือหุ้นราชมีทั้งหมด 250 หุ้นเหมือนเดิม ปัจจุบันติดลบ 8.12% และ Tisco มีทั้งหมด 15 หุ้น ปัจจุบันบวก 20.24% TU มีเพิ่มเข้ามาอีก 40 หุ้นเป็น 1,040 หุ้น ปัจจุบันติดลบ 3.17% TU เหมือนปัจจุบันจะมีข่าวในเรื่องมติให้จำหน่ายหุ้นที่ซื้อคืนในช่วงของวันที่ 22 ถึงวันที่ 26 นี้ แล้วถ้าจำหน่ายไม่ทันในช่วงของวันที่กำหนดก็เดี๋ยวไปตัดขายหุ้นหลังจากนั้นเนาะ ก็ถือว่าเป็นผลดีนะครับ ถ้าเขานำหุ้นที่ซื้อคืนแล้วไปตัดจำหน่ายออก มันจะทำให้ตัว EPS หรือกำไรต่อหุ้นของหุ้นปรับตัวเพิ่มสูงขึ้น ทำให้ตัวราคาก็จะค่อยๆปรับตามขึ้นด้วย ทำให้มันน่าสนใจถึงแม้ว่ารายได้หรือกำไรเนี่ยจะไม่ได้โตก็ตาม แต่ถ้ากำไรต่อหุ้นมันเพิ่มขึ้นมันก็ช่วยพยุงราคาของตัวหุ้นได้ และตัวสุดท้ายคือ TVO มีทั้งหมด 650 หุ้น ปัจจุบันติดลบ 3.20% สำหรับภาพรวมพอร์ตที่มีการเติมเงินแล้วก็ซื้อหุ้นเข้าไป 13,668 บาทกับอีก 92 สตางค์ ส่วน Market Value อยู่ที่ 149 บาท 75 สตางค์ ภาพรวมพอร์ตติดลบ 2.91% หรือประมาณ 3,019 บาท 70 สตางค์ ถือว่าเป็นภาพรวมติดลบที่ค่อนข้างโอเค ถึงแม้ว่ามันจะยังแดงอยู่ แต่รู้สึกว่าการที่มันติดลบแค่ 2.91% สำหรับหุ้นไทย การที่ผมพยายามแบบ manage port ให้มันติดลบได้เท่านี้ โอเคแล้วสำหรับตลาดหุ้นไทยเนาะ คงคาดหวังอะไรไปมากกว่านี้ไม่ได้ ถ้านำตัวที่เป็นเงินปันผล คือผมอาจจะลงทุนในหุ้นปันผลเนาะ การที่มันติดลบประมาณเท่านี้ ไปหักลบกบล้างกับตัวปันผลที่ได้ ผลตอบแทนก็ค่อนข้างโอเค ในระดับที่เราก็พอใจ แต่ถามว่ามันได้มากกว่านี้ไหม เราก็อยากได้มากกว่านี้ สำหรับหุ้นไทยก็ประมาณนี้แหละ ก่อนที่จะจบคลิปนี้ก็อยากจะเชิญชวนหรือว่าแจ้งเตือนทุกคนอีกทีนึง ลงทะเบียนเลือกตั้งล่วงหน้านอกเขต สำหรับใครที่ทำงานอยู่ในกรุงเทพหรือไม่สะดวกเดินทาง ไม่ได้อยู่ตามภูมิลำเนาตามทะเบียนบ้านเนาะ เชิญชวนทุกคนลงทะเบียนเลือกตั้งล่วงหน้านอกเขต เลือกเขตที่ เดินทางสะดวกหรือใกล้กับที่อยู่ปัจจุบันเพื่อที่จะไปเลือกนายกคนใหม่ให้มาพัฒนาประเทศ ก็อยากจะให้ทุกคนให้ความสำคัญกับตรงนี้เนาะ เพราะว่ามันจะเป็นการเลือกที่มันไม่ได้มีสวเข้ามาเกี่ยวข้องแล้ว เพราะฉะนั้นผลมันจะออกมาเป็นยังไง คือมันขึ้นอยู่กับประชาชนเล็กๆน้อยๆอย่างเราๆแหละที่เลือกเข้าไปว่าอยากจะให้ใครไปบริหารประเทศ ก็ฝากตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อๆไป บ๊ายบาย